สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน ทีนี้อยู่กันที่หวยลาวนะครับวันที่สิบหกมิถุนายน หน้าสูตรด้วยกันนะครับ วันที่ผ่านมานะครับย้อนไปวันที่สิบสามบนอหกสามศูนย์ล่างหนึ่งหก สูตรที่ให้ไว้นะครับเข้ามาก็จะมีเด่นบนเข้าเลขศูนย์ เด่นบนล่างเข้าเลขหนึ่ง สองตัวล่างเข้ามาเป็นชุดรองนะครับหนึ่งหก เลขเด่นของงวดก่อนนะครับ เด่นบนเข้าเลขศูนย์นะครับเลขศูนย์เข้ามาหลักหน่วยบน เด่นบนล่างเข้าเลขหนึ่ง เลขหนึ่งมาหลักสิบล่าง สองตัวล่างนะครับจะเป็นชุดนี้ที่ให้ไว้ตัวเลขสีเหลืองเป็นชุดเด่น สีขาวเป็นชุดรองชุดวัดใจตัวเลขที่ขีดเส้นใต้ หนึ่งหก เข้าตรงๆนะครับแต่เป็นชุดรองนะครับตัวเลขสีขาว เด่นล่างไม่เข้านะครับมาแค่ชุดรอง ผ่านไปแล้วนะครับของงวดก่อนถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมสูตร ตัวเลขสถิติวันที่สิบหกมิถุนายนกันเลยครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับ แอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับที่ แอท แซด ดี เก้าเก้าห้า สำหรับหวยลาวพัฒนานะครับ ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับก็จะให้น้อยชุดนะครับในไลน์กลุ่มของเรานะครับ อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับ เป็นวันที่เด่นบนนะครับ เด่นบนเป็นสูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อนหลังจากปล่อยสูตรไปเข้ามาแล้วสามงวดติด เด่นบน เลขหกเลขสามแล้วก็เลขสี่ ต่อไปเป็นเด่นล่าง เด่นล่างเป็นสูตรใหม่นะครับเข้ามาด้วยกันสิบงวดจากสถิติย้อนหลัง เด่นล่าง เลขหกเลขเจ็ดเลขเก้า เด่นบนล่าง สูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามาแล้วหนึ่งงวดที่ผ่าน เด่นบนล่างได้เลขหนึ่งเลขสี่เลขเจ็ด สรุปนะครับเลขเด่น เด่นบนหกสามสี่ เด่นล่างหกเจ็ดเก้า เด่นบนล่าง หนึ่งสี่เจ็ด ก็จะใช้เลขสี่นะครับ จากชุดวัดใจสองตัวบนใช้เลขเจ็ด จากชุดวัดใจของสองตัวล่าง เด่นรวมบนล่างใช้สูตรใหม่นะครับ เข้ามาด้วยกันสองงวดนะครับจากสถิติย้อนหลัง หลักร้อยบวกสิบบนบวกศูนย์บวกสองบวกหนึ่ง บวกสองบวกสองบวกหนึ่ง เก้าหนึ่งสองสี่หกเจ็ดนำทั้งหกเลขนะครับมาวินกันเป็นสองตัวไม่รวมเลขเบิ้ล ได้สองตัวบนชุดนี้ครับ ชุดวัดใจสองตัวบนนะครับก็จะมีหนึ่งสี่ สองสี่ สี่หกสี่เจ็ดสี่เก้า สามสี่แล้วก็สามหก การเบิ้ลนะครับจะเป็นหกหกสามสามสี่สี่ ต่อไปสองตัวล่าง จุดวัดใจนะครับสองตัวล่างหนึ่งเจ็ดสองเจ็ด สี่เจ็ดหกเจ็ด หกเก้าแล้วก็เจ็ดเก้า กันเบิ้ลล่างเป็นหกหกเจ็ดเจ็ดเก้าเก้า ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับทั้งสองตัวบนและสองตัวล่าง เด่นสามตัวบนเป็นสูตรใหม่ เข้ามาด้วยกันสามงวดนะครับจากสถิติย้อนหลังสิบบนบวกหน่วยบน บวกศูนย์บวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งบวกสาม สามสี่หกเจ็ดศูนย์ นำทั้งห้าเลขมาวินกันเป็นสามตัวไม่รวมเบิ้ลไม่รวมห้า ได้สามตัวโต๊ดทั้งหมดสิบชุดดังนี้ครับ ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ สาม หก ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ สี่ หก ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด สาม สี่ หก สาม สี่ เจ็ด สาม หก เจ็ด แล้วก็ สี่ หก เจ็ด สิบชุดด้วยกันนะครับสำหรับสามตัวโต๊ด ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับของวันที่ สิบหก มิถุนายน ทุกสูตรนะครับก็เป็นสูตรจากการคำนวณมีถูกมีผิดนะครับมีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณนะครับติดตามช่องเราไว้ได้นะครับ ของวันที่ สิบหก ก็จะมีเยอะเลยนะครับหวยรัฐบาลก็มีนะครับ ให้ไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับลองย้อนกลับไปดูกันได้นะครับของวันที่ สิบหก สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปก่อน
ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆ เน้นนะครับไปที่หวยลาวกับหวยฮานอย หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับ ทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ มีสองแนวทางเป็นชุดแบบนี้นะครับ แล้วก็สูตรปักหลัก แล้วก็หวยฮานอยมีสองฮานอยนะครับ ตอนนี้ฮานอยพิเศษกับฮานอยปกติ หรือว่าฮานอยธรรมดานะครับ แล้วแต่จะเรียกกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดี ร่ำรวย ถูกหวยกันทุกคนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ